สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวาดรูปลูกเป็ดนะครับ อย่างง่ายนะครับ มาเริ่มกันเลยเนาะ หน้ากระดาษเรามีประมาณนี้นะครับ เราก็จะแบ่งพื้นที่กันก่อนนะครับ เป็นหัวเป็ดกับลำตัวเป็ดนะครับ กระดาษด้านบนตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นหัวเป็ดแล้วก็ ส่วนนี้เอาสั้นๆเท่าๆกันเลยนะฮะส่วนนี้ความยาวเนี่ยเท่าๆกันแล้วก็จะเป็นลำตัวเป็ด เป็น3ส่วนแบบนี้เป็น2ส่วนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ ส่วนศีรษะของเป็ดหรือส่วนของหัวเป็ดนั่นเอง นะครับ วาดเบาๆมือก็ได้นะครับ แบบนี้ นะเป็นเส้นร่างของ ส่วนหัวของเป็ดนะครับ ต่อมาก็ ส่วนลำตัวของเป็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น วาดเป็นในทรงตุ๊กตานะครับเพราะว่า คราวนี้เราจะวาดแนวการ์ตูน แนวน่ารักนะครับเราจะไม่ได้วาดแบบ กึ่งของจริงนะเราจะเป็นวาดการ์ตูนไปเลย ก็จะมีความเป็นการ์ตูนสูงนะครับก็จะได้ลำตัวเป็ดแบบนี้นะครับ ต่อไป วาดส่วนที่มันเป็นส่วนชิ้นใหญ่ๆก่อนเนาะเราจะวาด เท้าเป็ด ทำไมเท้าเป็ดเป็นอย่างนี้ เท้าเป็ดแบบนี้ก็จะเป็นเท้าเป็ดที่เป็น สมมุติว่าเป็ดเนี่ยกำลังนั่ง เหยียดขาให้เรานะครับ เท้าเป็ดเขาก็จะแบนๆขึ้นมาแบบนี้ นะครับ ซึ่งเราอาจจะเห็นได้ยากหน่อยในธรรมชาตินะครับแต่ว่านี่คือการ์ตูนเนาะ แล้วก็ใส่ปีกของเป็ด ก็ได้แล้ว ภาพร่างนะครับ ต่อไปเรามาลง รายละเอียดกันก็ด้วยนี่ ทรงผมให้เป็ด3ปอยนะครับ ดวงตา สองข้าง เดี๋ยวมันไม่เท่ากันเดี๋ยวครูเติมให้มันเท่ากันก่อนนะครับ ต่อไปก็ปากของ ลูกเป็ดนะครับ เอาทรงนี้ก็ได้หรือเอาเป็นแบนเลยก็ได้ครับแบนๆดีกว่าเนาะจะได้ดูเหมือนเป็ดขึ้น ถ้ากลมๆไปมันจะ ดูเหมือนนกมากกว่า เป็นแบนแล้วก็ยิ้ม แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่แก้ม ชึ้ง สองข้างแบบนี้ ก็จะได้ เส้นร่างของรูปลูกเป็ดแล้วต่อไปเรามาลงเส้นจริงกันเลยนะครับครูเปลี่ยนดินสอก่อนนะครับ ครูใช้ดินสอดำนะครับที่มันจะมีความเข้มกว่านะเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากด้านบนก่อนเหมือนเคย นะครับ ก็จะ เห็นไหมก็จะจับยาวๆนะครับจับดินสอยาวๆดีกว่า จะได้เห็นเส้น ปลายดินสอชัดนะครับแบบนี้ นี่ได้ ทรงผมเป็ดนะครับ ด้านข้างศีรษะเป็ดนะครับวิ พอดีครูเราดินสอค่อนข้างที่จะแหลมไปหน่อยนะครับ มันก็เลยหักไม่เป็นไร ได้หัวเป็ดละ ต่อไป เราไป ใส่ สีให้กับ ดวงตาของเป็ดกัน ครูก็จะ ทำการระบายไปเลย นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็ระบายไปเลยก็ได้ ทั้งสองข้างนะครับด้านนี้ตาใหญ่กว่านิดหน่อยไม่เป็นไรนะ นักเรียนก็วาดให้มัน เท่ากันได้เลยกันนะฮะแต่ว่าครูว่าด้านนี้ใหญ่กว่านิดนึง จะใส่คิ้วให้หน่อยใส่เปลือกตาให้หน่อยแบบนี้ งอกแงกงอกแงกให้หน่อย ถ้าใครชอบแบบ เป็ดมีมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งหน่อยเราก็จะใส่ขนตาให้เป็ด 1 2 3ความจริงขนตามีกี่เส้น <laughs> มีเยอะนะครับแต่ว่าเราคงวาดทุกเส้นไม่ไหวเราให้เป็ดแค่3เส้นพอสวยงามนะครับ ต่อไปเรามา ที่ ปากของเป็ดนะครับ ปากของเป็ด นี่เลยได้แล้ว เป็ดหายใจยังไงถ้าไม่มีรูจมูกใช่ไหม ความจริงเนี่ยการ์ตูนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้บางคนชอบก็ใส่บางคนไม่ชอบก็ใส่นะครับแต่ว่า เด็กนักเรียนชอบท้วงครูว่าเป็ดไม่มีจมูกครูใส่ให้ก็ได้ให้2รูเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราก็อาจจะเห็นในการ์ตูนแบบ ในทีวีหรืออะไรบางทีถ้าเขาไอ้นั่นเขาก็ไม่ใส่เลยก็ได้ นะครับ ก็ไม่ผิดไม่ถูกยังไง นะเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนการ์ตูนก็ เป็น ตัวละครในจินตนาการอยู่แล้วนะครับ บางทีเราอาจจะใส่หมวกใส่อะไรก็เป็นเรื่องของจินตนาการของเรานะครับ ได้ส่วนหัวเป็ดละ ส่วนหัวของลูกเป็ดนะครับต่อไปเรามา ลำตัวกัน ไปเลยครับ คลิปนี้มันวาดง่ายไปหน่อยนะครูก็เลยแบบประมาณว่าพูดเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เท้าเป็ด เดี๋ยวครูจะทำให้มันป้อมๆลงจากเส้นล่างนะครับ เส้นล่างนี้อาจจะ ดู ยาวผมครูจะวาดให้มันป้อมๆลงนะครับ แบบนี้เป็นเท้านี่ไง เท้าเวลาเขา แบมาหาเราก็จะเป็นทรงนี้ นะ ต่อไปก็ ตัวเป็ดครับ ก้นเป็ด ก็จึง เห็นว่าไหมว่าครูไม่ได้วาดตามเส้นล่างแล้วเพราะว่าครูคิดว่ามันนั้นไปมัน ใหญ่ไปนะครับ ทีนี้ก็มาเล็มรายละเอียดส่วนไหนที่เราอยากจะให้เพิ่มให้เขาสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเส้นนี้มัน เล็กไปครูก็จะเพิ่มให้เขาใหญ่ขึ้น นะครับ ก็พอได้แล้วนะเดี๋ยวใส่ขนให้เขานิดหน่อยแล้วกัน จึ๊ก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  นี่ ทรงนี้ก็พอนะครับอ่ะคิ้วอ่ะ เพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกนะครับ เป็นไง ก็จะได้แล้วนะครับลูกเป็ด สำหรับวันนี้ก็เป็นการสาธิตอะไรที่ง่ายๆนะฮะทำกันได้สวัสดีครับ